สักครู่นี้พี่ๆทางด้านนี้ขอเพลง สายันขายใจ
อ๋อครับผม
เมื่อสักครู่มาไม่ทันเดี๋ยวร้องให้อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว
แล้วก็พี่ๆทางด้านหลังขอเพลงยืนใจรอยคอยแฟน
อ๋อ
สายันก็ร้องให้นะครับแล้วก็
จะจัดให้เลย
พี่ๆทางด้านนู้นแล้วก็คณะกรรมการขอเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ
ตัว
แต่สายันก็ร้องให้แล้วก็พี่ๆทางด้านข้างขอเพลงหวานมา
ฮะ อ๋อ
เสียงขลุ่ยเรียกนาง
อ๋อขอบคุณครับ
ก็ได้เลยเดี๋ยวสายันจัดให้เลย
ครับ
ไม่ขัดใจแฟนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสายันจัดไปทีเดียวเลยในสี่เพลงนะครับในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ยืนใจรอยคอยอีเจี๊ยบดูดขลุ่ยให้สายัน
แม่
ก็จัดไปเลยเป็นเม็ดแรก
เปเล่
นะแต่บอกก่อนเลยวันนี้สายันเนี่ยตั้งแต่เดินทางมาในท้อง
คณะกรรมการครับถ้าเอาคนบ้าลงไปด้วย
ไม่ใช่
อะไร
ถ้าแบงค์เล่นถึงขนาดเนี้ย ไม่ต้องเอาพวกกูมาก็ได้
เอาเขาก็เต็มที่
ขอโทษขอโทษ
เร็วๆค่ะหูเริ่มซีดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรพี่เขาฟังทางจมูกได้
ไม่ได้
ได้ฟังทางเหงือกก็ได้
เป็นปลา
ก็ เดี๋ยววันนี้สายันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ครับผม
ได้มาร้องเพลงให้กับงานแต่งของพ่อปู่มินทรา
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
ราชบุตรอยู่เลย
ราชบุตร
ใช่
ราชบุตรมังตรา
ใช่
มังตา
ไม่ใช่พ่อปู่มินทรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดงาน
เอาเริ่มไปแล้วนะ
ให้ออกซิเจน
ดีแล้วคือต้องใช้ประมาณนี้แหละที่โรงพยาบาลไม่มีไซส์
ทำไม ขอบจมูกไม่ได้
เดี๋ยว
อุ๊ยนี่
อะไร
เธอ ฉันดีใจด้วยเธอมาที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เธอรู้เปล่าเธอเจอคู่แฝดแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ
จริงๆเธอเจอคู่แฝดเธอมีพี่น้องที่แท้จริง
ใครอ่ะ
ว้า
นี่
มุนินกับมุตา
ใครลูกอ่ะ โอ๊ย ถามจริงมึงโกนหัวทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมึงโกนทำเหี้ยทำไมอ่ะ
พูดดี
หัวส้นตีนซะแล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าหัวล้านชนกันหรอก
ขอลาจนกัน
เอ้ย
พี่น้องกัน
ว้า
สว่าง
โอ้
แทบจะไม่ใช่หัวคนแล้ว
สายัน
ว่า
เชิญ
ได้
คอนเสิร์ต
เดี๋ยวร้องเพลงสนุกสนุกเลยก็แล้วกันให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้สนุกกันด้วย
โอเค
ช่างเธอคนงามขอปล่อยตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา
แดนเซอร์แดนเซอร์มาแดนเซอร์
วันกล้ามองหน้าทำมา ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จนคนไร้เงินเดินย่ำตอกน้องบอกว่าโส กอดกับคนจน หน้ามนเจ้าบ่อยว่าเพ กอดคนมีขี้เบนเนื้อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจผัวไปไม่โล ตกเย็นนั่งเบ้นโชว์ก็อย่างนี้เลยลืมพี่ชาวนา
โอ้โหใส่หัวมอนแล้วเหมือนศรรามเลย
เฮ้ยเต้นเลยเต็มที่
แม่ปูไข่ลงแล้วคงมีไข่เต็มท้อง
ท่านพ่อ
ว่ายไปตามลำคลอง
เต้นหน่อยพระเจ้าค่ะ ฉลองฉลอง
น้ำนองลอยล่องมานา
ความสุขของลูกลูกจะได้แต่งงานแล้ว
ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวตัวโต
เดี๋ยวเต้นผ่านไลฟ์สดเลยพ่อโชว์เขาหน่อย
หน้าอายและขายหน้าแม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง
ท่านพ่อ ไอ้นักร้องมันเคยมาขยอมันชุดพัทยาไปแล้ว
น้องแม่กลัวไหวไปนานแม่ดอกทอโควานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง
จับมัน
แม่นายใจลงแอบลง ถูกกิน แรง เฮ้ยพ่อปู่เรียก ผีเสื้อทอง ผีเสื้อทองจ๋า ผีเสื้อทองจ๋า จ๋า ขอบคุณที่เล่นด้วยโอเคนะไปแล้ว นี่ปองโจมานี่ถอดเลยนี่ ปองมาปองมา นี่ไม่ใช่อิงฟ้านี่ถอด โอเค ดูแล้วใช่ไหม
แล้วนี่ปลอมไม่ถอดอ่ะ
ไม่ได้
อะไรที่ปลอมมามึงถอดให้หมดเลย
ถอดให้หมด
อะไร
ถอดให้หมด
ถอดให้หมด
ถอด
อย่าให้ถึงตามกูแล้วกัน กูไม่อายอยู่แล้ว
เอา
กูกลัว
เร็ว
อุ้ยแน่นออกไม่ออก ไม่ต้อง มันไม่ออก
พวกมึงไปไหน
ไปแล้วพวกหนีไปแล้วอะไร มันไม่ออกเร็วเดี๋ยวช้า ต้องการอะไร ต้องการอะไร อะไรเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะไม่ได้เล่นด้วย อายเนาะอาย เฮ้ยไปดีกว่า
เฮ้ย พวกมึงไปไหน
ไปแล้วมีเรื่องตลกเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไร
ถ้ากูเล่าขำปล่อยกูว่า
มึงเล่าให้ฟังก่อน
โอ้ยตื่นเช้ามาเจ็บ เขาไม่ได้มองหน้ากูเลย ตื่นเช้ามาเจ็บเนี่ยกดตรงนี้เนี่ยกดอกเจ็บกดแขนเจ็บเฮ้ยเป็นอะไรวะกดอะไรก็เจ็บตอนแรกนึกว่าเป็นโควิดที่ไหนได้นิ้วซ้น
เออ เออ อืม
เนี่ยโอ๊ยเจ็บ
สอน
ก็เลยไปหาหมอ ไปถึงก็5 โมงกว่าแล้ว
เออ
แล้วทีเนี้ยพอไปถึงเสร็จปุ๊บบอกคุณหมอหนูเป็นอะไรอะนิ้วซ้นเนี่ยมันเจ็บไปหมดเลยคุณหมอบอกว่าคุณเบลคุณจะอยู่ได้ไม่นาน
เฮ้ยตรวจเจอเป็นโรคร้าย
คลินิกปิด6 โมง ไป5 โมงกว่าขำไหมเนี่ยเขาขำกันไปแล้ว มีเรื่อง
อีกเรื่องนึง
มีเพื่อน3 คน
มีเพื่อน3 คน
อีกคนเนี่ยเป็นสันนิบาตลูกนก
เออ
คนหนึ่งเป็นสันนิบาตลูกนกอีกคนหนึ่งขาเป๋
อืม
อีกคนหนึ่งขาเป๋นะอีกคนหนึ่งเป็นใบ้
คนหนึ่งเป็นใบ้
เป็นใบ้ตาบอดนั่นแน่เป็นใบ้ตาบอดเขาให้มันมาขี่ถนนไอ้คนเป็นใบ้เขาก็
ตาบอด
จิ้มลงเลย จิ้มลงเลยแล้วเขาก็ลากเขาถามเพื่อนเขาตรงยังตรงยัง
เออ
ไอ้คนเป็นสันนิบาตบอกไม่ตรงไม่ตรง ไอ้บอดลากอีกตรงยังตรงยัง
เออ
สันนิบาตบอกไม่ตรงไม่ตรงไอ้เป๋มาเลยไม่ตรงใช่ไหมเอากบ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 
เอา เฮ้ ไปแล้วครับ